ดือดจัดเจอบอทยิงเนาะ
<laughs> โจเตรียมลงมาช่วยด้วย ไอ้เหี้ยบอลมีปืน
ก็มีดิบอทมันมีปืนอยู่แล้วโอ้
เฮ้ยระวังบอดยิงน้องนะ
ย M16
เอ้ยน่ะเลือดลดแล้ว
ไหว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 
สนามมวยต้องเป็นของข้า <laughs> กระบะก็ขึ้นได้
กราฟิกอะไรนะ อีก โอ้โหไม่น่ามาเลยน่าไปของกะ
พี่โลเอ้ย
เฮ้ยมีตัวยิง
ขวา
ยิงสบายเลยเนี่ย
ยิงสกาออกมาเม็ดนึงอ่ะ
นั่นไงนั่นไง
เฮ้ยรถ
นู่นนู่นนู่น
Marked a
ลงข้างล่าง
นู่นนู่น
location. Watch out!
รถตู้รถตู้รถตู้
รถตู้รถตู้รถตู้ ตามตาม
มันเล็งเรามันเล็งเรา
Watch out!
จอดเนื้อหน้าเนี้ย สวย
แตก
ได้ตัวเดียวเองปะ เอ้า ให้เขาไปเขาสนับสนุน ตั้งชื่อแบบ ถูกหรอไง
วงจบที่เราใช่ปะ
เจริญพร
พี่ พี่ซื้อวงละ ร้อยละยี่
เออเมื่อวานเนี้ยเขาจองวัคซีนกันนะคอมโดนละ1,650 บาท ใน Shopee อ่ะ
โอ้โห
5 นาทีหมดอ่ะเจ็ดเค
โห
พอดี
ของเมอร์ดอน่าเออเมอร์ดอน่าอะไรแหละ
วัคซีนไหมไม่เอายูโรอยู่บ้านดีกว่า
โอ้โหใช่แต่พี่ save ตัวเองเอาดีกว่าใช่
กลัวโควิดอ่ะ ใช่
ไม่ใช่ว่าฉีดแล้วจะไปมั่วซั่วได้เนาะมันก็ติดเหมือนเดิมอะ
อืมฉีดก็ใช่ไม่ตายเพราะวัคซีนก็โควิดอ่ะ
มีรถตรงนั้นสองคันเลย
โอเคโอเค
Marked a location.
ใช่ใช่ใช่
โอเมนตด ไม่ใช่รถดรอปด้วยมั้งเนี่ย
โอ้โห กินมาถึงนี่เลย
สูงมาก
กันไม่ไปขึ้นฝั่งนู้นเหรอ น่ะ
Marked a location.
เนี่ยซีซั่นหน้ามาเก็บแรงตรงนี้ก่อนพี่ไหม
Marked a location.
ได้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 
แบบเนี้ยขึ้นแบบเนี้ยถ้าสมมติว่าวงอยู่ใกล้เพคาโดก็ขึ้นเขาเพคาโด
โอเค เฮ้ยมีรถข้างล่างพี่
Watch out!
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น
ถ้าเป็นคนพูดว่าใจเย็นวะ
เฮ้ยเจ็บมากเจ็บมาก buggy buggy
Watch out!
มี buggy ด้วยนะ
สวยสวยสวย
ร่วงไอ้สัตว์
ว่าแล้วต้องมีคนมาด้วย
จับไม่หมดหรอกบอกเลย
กันเลย
เอ้าโดนเฉยเฮ้ย
งงดิ
เนี่ย300ไอคิว <laughs> ล่วงโดนได้ไงวะ บึม โดนอีก
มีรถมาช่วยเพื่อนมันใช่ไหม
ใช่ใช่มี buggy โดนได้ไงวะระเบิดอ่ะ เฮ้ย flare ฝั่งนู้น NW
มันเอารถมาเอารถ
แล้ว buggy อยู่ไหนคือ buggy ออกแล้ว
หมดตีเฮ้ยมี
โอ้โห ไปอีกไปอีกกัน
ไม่ทัน
buggy มันไปสอง อย่างเงี้ยแหละดูจริงๆเอารถลงมาดีกว่าแต่โดนยิงคารถอีก
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย พี่ออกัสอยู่ข้างบน นู่นไงจะรับ พี่ไหม
Watch out!
ต้องให้ออกัสเป็นคนแบบเอารถลงมาให้อ่ะกัสต้องไว้ก่อน อ้าวไอตีเครื่องบิน
วงด้วย โอ้ กระสุน
แล้วตรงรถนี้มีไหม
Watch out!
แม่มันยังอยู่นะ
ตรงรถ ไหน ตัวนี้ไม่มีแล้วพี่ เนี่ยแต่ตรงเนี้ยมีกล่อง
Marked a location.
ลงไปเก็บน่าจะได้ปลาสโมกไป มีรถมาข้างหลังไอตัวเครื่องบินพี่ ไกล
Watch out!
ๆเนี่ยมีแต่คูณสี่ ยิงจากไกลๆไง ถ้ารถโดนก็ อันนี้ save ไว้
แม่งลงไปเอาไม่ได้ว่ะ เชี่ยเอ้ยคือแบบแม่งเด่นมากเลยอะตรงนั้นอะ แบบยังไงก็โดนอะ
ตรงไหนพี่ไม้ไปแล้วเนี่ย ไปไม่ได้ได้ไง
พี่ไปไม่ได้วะ
นี่ไงเนี่ยพี่ไม้ไปแล้วเนี่ยเอาเก็บกระสุนแล้วแหละ
Marked a location.
ดูเสียงเก็บก็แก๊กก็แก๊กแล้วน่ะ
ยัง
ผมได้ยินเสียงพี่ไหม เก็บกระสุนเพื่อด้วยพี่กระสุนหมด
ยัง โอ้หมดแล้วกระสุนเขียว <laughs> นะ ดูแล้วน่าจะได้ใช้ยาน้ำเยอะ
ก็เอารถลง
ไปละจ้
ใส่คูณหก
มารับนะ
า
อูซี่ใส่คูณหกได้ไหมวะไอ้สัส
เออมีคูณหกแล้วไม่ใช้โอ้โห
ใช้ดิแต่มันใช้กับคุณอูซี่ไม่ได้
ไม่งั้นไอ้ตัวเครื่องบินน็อกตั้งนานแล้วเนี่ยเฮ้ยเอากันมาลงทางนี้ทำไมโอ้โหจบแล้ว ลงให้ศัตรูเห็น เฮ้ยรถมันมารับพี่ผมว่าพี่
เอ้า
ตายตายตาย
ตายเลย
โอ้โหเขียวมาก
ไปเอารถไปเอาของได้ไหมนะ วงเจ็บมากวงเนี้ย
น่าจะได้อยู่ น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง น็อกสองน็อกสองกระสุนหมด จบละ น็อกสองแล้วพี่
โอเคโอเค ตรงไหนอะคอม
กระสุนผมหมดอะข้างหลังนี่เลยพี่เหลืออีกตัวหนึ่ง
Watch out!
ผมปาระเบิดไปนะ
ได้ได้
กระสุนเหลือ10 นัดสุดท้ายเนี่ย
ตาย
อยู่สโมกเต็มเลย
Watch out!
ไป เอาปะเราต้องอ้อมกลับทางเดิมพี่
ใช่ใช่กลับทางเดิม
อย่าไปเขาโน้นอะ
Marked a location.
ผมคุยไอ้สัส
ปา smoke smoke ล่อ เนินเนินเนิน
Marked a location. Watch out!
มันมาดักมันมาดักพี่
โอเคโอเค
ปา smoke เตรียมไว้ปา smoke เตรียมไว้ ตามหลังเลยนะ
Watch out!
ข้างบนเนี้ยระวังเลย จะกระโดดทำไมเนี่ย วงจะชิดหลังเราแล้วนะรีบขึ้น เจ็บเจ็บเจ็บ บอกแล้วให้ดูตรงนี้ไว้มันมาแน่นอน
ขวาน็อก
ตัวไหนน้องพี่
ขวาน็อกขวาน็อกขวาน็อก
ซ้ายซ้าย มีซ้ายมามีซ้ายมา
Watch out!
ข้างหน้าผมเนาะ เฮ้ยตรงนั้น เจ็บพี่ตรงนั้นเจ็บ ขวาตรงบ้านมาพี่ชุบกันเดี๋ยวชุบกัน
โอเคโอเค เดี๋ยวรีบชุบเลย ออกัสคำนะ
กัดดูกัดคำไว้ดูขวาด้วยนะกัดระวังนะขวากัดเปิดอะ
Watch out!
คอมปั๊มยานะ
โอเคโอเค เดี๋ยวดูขวาให้
วงไปหาไอ้ตัวซ้ายอ่ะ
ตัวขวาอยู่ไหนวะเนะ
ขวาน่าจะอยู่หลังเนินหลังเนินเนี้ย
Marked a location.
โอเคโอเค
Watch out!
หลังเราเปิดนะเนี่ย
หลังไม่มีแล้วพี่ อืมสวยเข้าแต่ห่วงเดียวเลยเวน
มามามาพี่ชุบก็ได้ โอเคตัวนี้ตาย
สวยสวยสวย
อ่ะชุบเลยชุบเลย พี่ว่าอยู่ตัวนี้ยังไม่
ตรงห้องน้ำ
Marked a location.
ตายอ่ะ
สองตัวข้างขวาแล้วก็ห้องน้ำมาน่าจะหนึ่ง อ่ะห้องน้ำตายแล้วพี่เหลืออีกสองตัวข้างขวาแหละตรงต้นไม้อ่ะสองตัวต้นไม้ก็เห็นอ่ะ วิ่งไปห้องน้ำสวย
เหลือตรงสโมกใช่ไหม
น่าจะใช่เดาไว้ก่อนว่าอยู่ตรงสโมก
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวพี่ค้ำให้ก็ได้เดี๋ยวคอมกับออกัสเข้าไปชิดนะ
ผมไม่มีหมวกเลยเลยวะ
โอเคโอเค
ดันสามเลยติดติดกันอ่ะกันระวังมุมปิดใจเย็นใจเย็น
อ่าได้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 
มามา ข้างหน้า เจ็บพี่เจ็บแล้วเจ็บแล้วสวย
Watch out!